ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่วัดพระธาตุแสนไหนะคะอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน เส้นทางบรรยากาศที่นี่ก็ยังเป็น มีความเป็นธรรมชาติยังไม่มีตึกราบ้านช่องที่มันโอ่อ่างนะคะทุกคน มาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่ยังมีความเป็น ธรรมชาติ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะทุกคน มาเที่ยวได้นะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะที่วัดพระธาตุแสนไหอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ
อาหารปลา
ซื้ออาหารปลาแล้วก็ไปให้อาหารปลานะทุกคน อาหารปลาถุงละสิบบาทนะ
ปลา
เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุแสนไหก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปให้อาหารปลานะคะทุกคน ไปเราไปดูตามที่ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลานะคะทุกคน ไป ถึงแล้วนะคะ เราจะให้อาหารปลาตรงนี้กัน อาหารปลาเราก็ซื้อในวัดนะคะทุกคน มีเขามีขายให้แล้ว ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย ปลาดุกเหรอ
ปลายี่สกนะ
ปลายี่สก
มันตัวใหญ่มากเลยนะพี่บีม
อือฮึ
มันมีปลาดุกด้วยนะ ปลาดุกแบบตัวใหญ่ๆ
โทรศัพท์ตกนี่ทำไงวะ
เล่นไปหากันสนุกมากเลย มันขึ้นมาแบบเอ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ ไว้รอบหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนรอติดตามบิมนะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย